หมดไหมเอาหมด
วัดมะนาวมะนาวยักษ์นะครับตอนแรกเราจะวัด อ่ารอบก่อนนะครับรอบรอบใช้เป็นมิลลิเมตรแล้วกันครับ มิลลิเมตรนะครับปั๊บ วัดในแนว ตัดขวางนะครับในแนวในในแนวตั้งนะครับในแนวในแนวนอนโทษทีครับ ก็ได้ นะครับทั้งหมดดูนะฮะ ห้าสิบสี่เซนติเมตร นะครับห้าสิบสี่เซนติเมตรนี้ในแนว อ่าในแนวนอนนะครับวัดในแนวนอนนะครับได้ห้าสิบสี่เซนติเมตร นะครับหรือห้าสิบสี่เซน ห้าสิบสี่เซนนะครับเอาแล้วด้านนี้มั่งครับด้านนี้นะครับด้านนี้ ดูนะครับอ่าก็ห้าสิบ ห้าสิบเก้านะครับเกือบถึงหกสิบนะครับตรง ตรงนี้ก็เป็นหกสิบนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า มิลลิเมตรใหญ่มากครับ อันนี้คือมะนาวยักษ์นะครับ มะนาวยักษ์ที่ได้มาจากบ้าน ลุงเสิร์ชนะครับเป็นมะนาวยักษ์พัน พันภูฮังหนึ่งนะครับพันภูฮังหนึ่งเดี๋ยว จะแกะเม็ดให้ดูนะครับจะแกะเม็ดให้ดูว่าอ่าเมล็ดเมล็ดมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็ มาแล้วนะครับใช้มีดนี้นะครับ ก็ผมจะหั่นยังไงดีครับหั่นตรงนี้แล้วกันนะครับ นะครับหั่น เป็นมะนาวยักษ์พันธุ์ภูฮังหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมล็ดกันนะครับ เพื่อนๆถ้าใครท่านไหนนะครับอยากได้นะครับอยากได้เมล็ดนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ฟรีนะครับ คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ ใต้คลิปเลย เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าส่งไม่มีอะไรเลยนะ อ่าแค่แค่ใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ นะครับอ่า ใต้คลิปนี้นะครับใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับก็ อ่าก็จะได้นะครับ ส่งให้ถึงบ้านครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องมารับหรือไม่ต้องส่งค่าใช้จ่ายใดๆนะครับอ่าดูครับผมแกะให้ดู นะครับ แกะออกมานะครับ จะสังเกตว่ามันเป็นรอนอยู่นะครับแล้วก็อ่าตรงนี้มันเป็นรู นะครับตรงนี้เป็นรูนิดนึงโบโบเข้าไปนะครับมันก็น่าจะเกิดจากว่ามันสุกนะครับ ผมก็จะแกะ นะครับ นี่เลยนะ อ่านี่คือเปลือกค่อนข้างหนานะครับ ดูเปลือกครับเปลือกนี่เดี๋ยวผมจะวัดดูนะครับว่าเปลือกนี่ หนากี่เซนติเมตรนะครับ ก็เอาตรงนี้แล้วกันนะครับก็ดูแล้วเนี่ยสามเซนติเมตร ตรงนี้นะครับสามเซนติเมตรนะครับเปลือก
เออ
เปลือกอยู่ที่ประมาณเกือบสามเซนติเมตรนี่ความหนาของเปลือกนะครับ อ่าตรงนี้วัดอีกทีหนึ่งก็เนื่องจากว่า เอาเอาเอาเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ สามเซนติเมตรนะครับเปลือกหนาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมแกะเป็นแบบนี้นะครับอืม
เออเออเออ
อ่ะอ้าววัดดูง่ายๆอีกทีหนึ่งนะ วัดดูจากฝั่งนี้นะครับ
เออ
ถ้าวัดตรงหนาสุดนี้ได้ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้าเซนติเมตรนะครับ
เออ
สามจุดห้า เซนติเมตรส่วนตรงนี้น่าจะเป็นเกือบสามนะครับ สองจุดห้า นะ นี่ก็สามนะครับนี่ คราวนี้อ่าแล้วก็มีเส้นใยนิดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ก็เป็นพืชตระกูลส้มนะฮะตระกูลมะนาวอันนี้คือมะนาวยักษ์พันธุ์ภูฮังหนึ่งนะครับเอามาจากของลุงประเสริฐนะครับซึ่งตอนนี้ท่านก็ อ่าเกษียณแล้วนะครับอ้าวข้างใน ข้างในนะครับมียางนิดหนึ่งอ่าน่าจะเป็น อ่าเกิดจากแมลงเจาะนะครับมียาง มียางแล้วก็เป็นภูชัดเจนนะครับ เป็นภูชัดเจนนี่นะฮะนี่นะฮะ ครับท่านผู้ชมครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่สี่ลอนนะครับ ฝั่งนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลอนทั้งหมดสิบลอน ลูกหนึ่งมีสิบลอนผมแกะต่อนะครับ แกะต่อเลยนะ ป๊าบ ออกมานี่ครับ ก็เป็นลอนๆนะครับเป็นลอนๆเหมือนอ่าส้มโอนะครับจริงๆมันคือมะนาวนะครับ
เออ เอ๊ะอยากกินแล้ว
เป็นมะนาวยักษ์นะครับ ก็ผิว
อยากกินแล้วเหรอ
ผิวของเขาเนี่ย
เออกินเสร็จนะ
ผิวนะครับผิวเขาจะเหมือนมะกรูดนะครับเป็นครุขระเหมือนมะกรูดเลยนะครับ เป็นครุขระนะ
เออเป็ดเลย
แล้วก็เปลือกเหมือนมะนาวเหมือนส้มโอนะครับแล้วก็เป็นชนิดที่เปลือกหนา เปลือกหนานะครับเปลือกหนา เป็นมะนาวยักษ์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมดูนิดนึงนะ แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้วนะเปรี้ยวนะ อืม เปรี้ยวชัดเจนครับท่านผู้ชมมะนาวชัดๆ เป็นมะนาวยักษ์พันธุ์ภูฮังหนึ่ง ผมยังไม่สังเกตเห็นเม็ดมันเลยนะครับ พยายามจะดูเม็ดนะฮะมันแตกมาโอ้โห ท่านผู้ชมครับอืมน้ำไหลออกมานะครับ น้ำที่ไหลออกมาจากเซลล์ของอ่า ต้นนี้นะฮะ ยังไม่เห็นเม็ดนะครับอืมยังไม่เห็นเม็ด ยังไม่เห็นเม็ดนะครับ ไม่มีเม็ดครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่มีเม็ดนะครับแล้วก็ได้มาจากบ้านลุง นะครับไม่มีพันธุ์ภูฮังหนึ่งนะฮะ ติดต่อลุงประเสริฐได้เลยหรือติดต่อเข้ามาใน You Can Channel นี้นะฮะ ก็เท่าที่ดูมา ไม่มี ไม่มีเมล็ดครับโอ้โหนะ เป็นพันธุ์ที่ไร้เมล็ดนั่นเองนะ ไม่มีเมล็ดก็สงสัยต้องตอนตอนกิ่งอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็น พันธุ์ภูฮังหนึ่งนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อผ่าน You Can Channel มานะครับหรือก็ ติดต่อผ่านนะเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้เป็นของอ่าท่านอดีตผอ.ประเสริฐนะครับตอนนี้ท่านก็เกษียณแล้วก็มาทำสวนนะครับ